สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซม หรือจะลองหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเอง ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถ HONDA NICE คันนี้ รถ HONDA NICE คันนี้เป็นรถของนักศึกษาที่เรียนอยู่ในรอบเช้าและบ่าย ซึ่งในรอบเช้าและบ่ายเนี่ยนะครับครูก็ได้สอนขั้นตอนการหมุนเครื่องเพื่อหาจังหวะการทำงาน หมุนเครื่องเพื่อตรวจสอบปรับตั้งระยะห่างวาล์ว หมุนเครื่องเพื่อทำการปรับตั้งโซ่ไทมิ่งหรือโซ่ราวลิ้นไปแล้ว นักศึกษาท่านนี้ก็เลยบอกว่ารถของเขาเนี่ยมันมีปัญหามันมีเสียงดัง ก็อยากจะเอารถเนี่ยมาทำนะครูก็บอกว่ายินดีครับเพราะว่าเราสอนไปแล้วเนี่ยถ้าคุณรู้อย่างเดียวแต่คุณไม่ได้ลงมือทำเนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์ นะรู้แล้วมันจะต้องลงมือทำเพื่อให้เกิดประโยชน์เกิดทักษะเกิดประสบการณ์ ทีเนี้ยก่อนจะเข้าไปดูว่าปัญหามันคืออะไรยังไงเดี๋ยวครูขออนุญาตเกริ่นตรงนี้นิดนึงว่า เวลาครูพูดอธิบายในคลิปเนี่ยนะครับมันอาจจะยาวไปหน่อยนึงเพราะว่าจุดประสงค์หลักเนี่ยคือเราทำคลิปเพื่อสอนคนที่เขาไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรมันมียังไงมันเช็คมายังไง เวลาครูพูดนะก็เป็นครูก็พูดด้วยความสุภาพแล้วก็จะลงท้ายด้วยคำว่านะครับ นะก็มีคนมาคอมเมนต์แขวะนะครับไม่เป็นไรนะครับเอาไว้คือความสุขของท่าน ถ้าครูพูดจาหยาบคายคุณก็จะหาว่าไม่สมกับเป็นครูบาอาจารย์ อีกหนึ่งคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์แขวะเขาบอกว่าครูเนี่ย น่าจะไปเป็นนักวิจารณ์มากกว่ามาเป็นครู ครูมีหน้าที่ชี้ให้นักเรียนทราบว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรอะไรไม่ควร ผมไม่ใช่คนมาทำคลิปลง YouTube เพื่อเอามันเอาฮาเอายอดไลค์เอายอด Subscribe เพื่อสร้างชื่อเสียงหรือสร้างรายได้ ดังนั้นเมื่อรถแต่ละคันที่เข้ามาขอรับบริการเนี่ย มันมีการทำมาแล้วไม่ถูกต้องตามมาตรฐานที่โรงงานเขาทำมา ครูก็จะชี้ให้เห็นข้อบกพร่อง เพื่อให้นักศึกษาเขารู้ว่าอ๋อไอเนี่ยมันไม่ถูกแล้วที่ถูกเนี่ยมันต้องเป็นอย่างไร นั้นให้เข้าใจตามนี้ด้วยก็ฝากถึงไอ้คนคอมเมนต์แขวะมาเหล่านี้นะคะว่า ชีวิตของคุณเนี่ยมันว่างงานมากหรือไงนะไปทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์มากกว่านี้ดีกว่า ถ้าไม่พอใจผมก็พร้อมบวกพร้อมไขว้กับคุณเหมือนกันนะครับ ให้ชัดเจนนะฮะเพราะผมบอกว่าผมทำผมไม่ได้มาหวังยอดไลค์ยอด subscribe ทำเพื่อให้รู้ว่าอะไรมันถูกอะไรมันผิด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคันเนี้ยเขารถมาให้ครูดูนะครับครูก็ลองเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยล้อหน้า ซี่ลวดเนี่ยนะครับเขาร้อยมาถูกแต่เขาสานผิด จริงๆแล้วอันเนี้ยมันจะต้องสาน6สาเหตุเพราะว่าใส่ซี่ลวดผิดเบอร์มา นี่คือ1นะ ครูให้ดูต่อไปเมื่อเช้าเขารถมาจอดครูก็มาดู นะฮะสิ่งที่ครูเห็นก็คือนี่น็อตยึดคาลิปเปอร์เบรกหน้า อันนี้คือครูไม่ได้มาแกล้งนะเพราะเจ้าของเขาก็เรียกเจ้าของมาดูนี่เห็นไหมครับนี่ น็อตยึดคาลิปเปอร์เบรกหน้าคายออกมา10 มิลอ่ะจะหลุดไม่หลุดแหล่ละ อันนี้เขาไม่ได้เรียกไม่ได้มาวิจารณ์เพื่อให้มันเสียหายเขาเรียกว่าติเพื่อก่อนะครับนี่คือการทำงานของช่างที่ทำมาอย่างนี้ ดูต่อไป ล้อหลัง ร้อยซี่ลวดผิด พอร้อยซี่ลวดผิดปุ๊บมันจะถูกบังคับให้สานซี่ลวดผิด เท่ากับว่ารถคันนี้ซี่ลวดล้อหน้าล้อหลังผิดทั้งคู่ ทีนี้ถ้าเกิดมีคนมาแย้งว่าถ้าร้อยผิดสานผิด แล้วล้อรถมันวิ่งได้ไหมครูก็จะบอกว่ามันวิ่งได้ว่ะ แต่ถ้าคุณเป็นช่างคุณรู้จริงอ่ะมันสมควรจะทำผิดไหม เหมือนเรื่องยางเนี่ยที่ครูเคยทำไปในหลายๆคลิปเนี่ยว่ายางเนี่ย มันจะมีทั้งแบบใส่ยังไงก็ได้ ใส่โดยตามบังคับไปตามทิศทางลูกศรที่เขาบอกทั้งล้อหน้าล้อหลัง แล้วก็มีทั้งยางที่ล้อหน้าใส่ทางหนึ่งล้อหลังใส่ทางหนึ่ง ถ้าคุณรู้จริงคุณต้องใส่ให้ถูก เมื่อคุณใส่ผิดมีคนเข้ามาทักท้วงคุณต้องยอมรับข้อบกพร่องแล้วไปปรับปรุงแก้ไข ไม่ใช่เอาสีข้างมาถูแล้วบอกว่าก็มันก็วิ่งได้นะครับเพราะนั้นเถียงกับคนแบบนี้ไม่เกิดประโยชน์นะครับไปนั่งคุยกับหมากับควายดีกว่านะครับยังเกิดประโยชน์บ้างนะฮะชัดเจนนะ ทีนี้มาดูต่อครับรถคันนี้ เจ้าของสตาร์ทเครื่องครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่อง ท่านได้ยินเสียงไหมครับ ครูก็บอกว่าเสียงเครื่องแบบเนี้ย ดับเครื่องเลยครับ เกิดจากโซ่ราวลิ้นเนี่ยมันยืดมันหย่อนแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันสึกหรอตามอายุการใช้งาน ซึ่งนักศึกษาครูเนี่ยเขาก็เรียนมาแล้วว่าโซ่ราวลิ้นมีกี่ประเภทดีไม่ดียังไง กลไกตัวดันโซ่มีกี่แบบมันทำงานอย่างไร ถึงให้นักศึกษาเนี่ยได้มาลงมือทำเอง อีกนิดนึง <coughs> นะครับ ครูก็มาดูนะครับที่ไส้กรองน้ำมันเบนซิน น้ำมันเบนซินนี่นะมันจะไหลจากนี้นะฮะนี่จากถังไหลมาตามนี้นะนี่ตามที่นิ้วครูชี้อย่างนี้นี่ แล้วจะผ่านไส้กรองเนี่ยไปหาคาร์บูเรเตอร์ไปที่ก๊อก ท่านดูนะครับเขาใส่ไส้กรองมายังไง เห็นไหมครับลูกศรย้อนทิศทางการไหลของน้ำมันเบนซิน แล้วถ้าเกิดครูมาชี้ให้ดูเนี่ยเพื่อสอนนักศึกษาของครูว่าอย่างเนี้ยมันผิด นะยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าครูเนี่ยน่าจะไปเป็นนักวิจารณ์นะ commentator มั้งครับนะฮะ จิตใจมึงคิดได้ยังไงครับนะ เขาทำสอนให้เกิดความรู้ให้เกิดประโยชน์ให้มันถูกต้อง เนี่ยเพราะนั้นเดี๋ยวจะต้องแก้ไขใหม่ ชัดเจนนะ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่ามันดังเดี๋ยวครูจะให้พิสูจน์นะครับ ไปถอดน็อตยึดฝาปิดครับฝั่งนู้นครับตัวทีเบอร์10เดี๋ยววันนี้ครูเป็นตากล้องเองเลยครับครูถ่ายไปแล้วครูก็จะ ให้คำแนะนำไปนะครับเดี๋ยวช่วงนี้กล้องจะไอ้นี่หน่อยนะครูจะปรับขาตั้งกล้องใหม่ คลายน็อตเบอร์10ออกครับเพื่อจะดูว่า สภาพโซ่มันเป็นอย่างไร เอาฝาออกมาครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเจ้าของครับหาซี่ลวดครับ ไขควงแบนตัวเล็กมาเขี่ยที่โซ่ราวลิ้น นี่ท่านดูเห็นไหมโซ่ นั่นเห็นโซ่ไหมฮะว่ามันหย่อนขนาดไหนชัดเจนนะ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าโซ่ราวลิ้นมันหย่อนเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นหรือโซ่ไทมิ่ง พร้อมกับอุปกรณ์ส่วนควบที่มันทำงานร่วมกัน นะครับก็เดี๋ยวจะให้นักศึกษานะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่อง ถ่ายน้ำมันเครื่องครับ
ได้ไหมนั่นแหละตรงนั้นแหละทำได้ เดี๋ยวพี่ถ่ายเองก็ได้มั้ง
ออกเลยครับตอนนี้ทำคลิปแล้วครับต้องการความรวดเร็วเลยครับ การวัดน้ำมันเครื่องเปิดก่อนครับ
ได้ไหม ครีมโปรเต้ขอครีมหน่อย
เดี๋ยวในระหว่างที่ลูกศิษย์เขาถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่เดี๋ยวบางช่วงครูอาจจะไม่ได้อธิบายอะไรนะครับก็คือดูนะครับเขาเรียนแล้วเขาต้องทำนะครับ สีน้ำมันเครื่องที่ครูเห็นนะครับก็คล้ายๆขี้เลนมาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากเราถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จนะครับเราก็จะต้องถอดตัวสเตย์พักเท้าหรือพักเท้าหน้าออก ซึ่งครูให้นักศึกษาเนี่ยเขาถอดไปแล้วล่วงหน้า หลังจากถอดพักเท้าหน้าหรือสเตย์พักเท้าออกปุ๊บก็ให้ถอดคันเกียร์ นะครูก็ให้นักศึกษาเนี่ยเขาถอดไปแล้วล่วงหน้า พอถอดคันเกียร์เสร็จปั๊บ นะครูก็จะให้เขาเปิดตัวนี้นะครับฝาครอบสเตอร์หน้าถ้ามันยังมีอยู่ แล้วก็ให้ถอดนะครับฝาครอบล้อแม่เหล็กจานไฟ นะมันจะเป็นตัวทีต่อดอกไขควงต่อยังไงก็ถอดไป ทีนี้พอเราถอดตัวฝาครอบล้อแม่เหล็กเสร็จเดี๋ยวมันจะมีชุดขดลวดอยู่ เวลาเราจะเอาฝานี้ออกเนี่ยเราก็จะต้องปลดปลั๊กสายไฟแมกนีโตออกนะครับมันอยู่ตรงนี้ เจ้าของครับไปปลดปลั๊กสายไฟออกครับ ไม่ต้องเอาฝาออกแล้วครับง้างไปก็เห็นปลั๊กแล้วครับปลดปลั๊กออกครับ เรียนแล้วต้องทำเองนะครับโอเคปลดปลั๊กออกครับถอดฝาครอบสเตอร์หน้าออก เดี๋ยวครูขออนุญาตขยับกล้องนะครับ น็อตยึดฝาครอบสเตอร์หน้ามี2ตัวมันออกไปแล้วครับเอาฝาครอบสเตอร์หน้าออกก่อนครับ นะการทำงานอาจจะตะกุกตะกักติดขัดไปบ้างนะครับเพราะว่าเป็นนักศึกษานะครับนะยังไม่ใช่ผู้ชำนาญการ หลังจากนั้นถอดน็อตยึดฝาครอบล้อแม่เหล็กหรือจะเรียกว่าแมกนีโตนะครับถอดออกไปแล้วน็อตกรุณาแยกด้วยนะครับ อันไหนน็อตยึดฝาครอบสเตอร์หน้าอันไหนน็อตล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับ ถ้าถอดหมดแล้วก็ดึงออกถ้าไม่ออกก็ติดปอกสลักติดสนิมแล้วก็ติดปะเก็นเหลวหรือกาว นะเขาก็จะมีจุดที่ให้เราเคาะเคาะตอกตอกส่งออกมา
โอเต้เบอร์8
มาเรียนแล้วรู้แล้วต้องทำเองแล้วนะครับ ออกไปเรียบร้อยครับก็เอาหลบไปเลยครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องทำการถอดล้อแม่เหล็ก ทีนี้ในระหว่างก่อนที่จะถอดล้อแม่เหล็กนะครับเดี๋ยวครูเนี่ยจะให้เขาทำการคลายน็อตยึดเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวแค่คลายแค่ให้มันหลวมนะครับยังไม่ได้เอาออก แล้วก็จะให้มาถอดตัวกลไกดันโซ่ที่อยู่ทางข้างล่างที่เป็นน็อตเบอร์14ตัวทีเบอร์8คลายน็อตยึดเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยว เอามือตบเลยครับตบด้ามเลยครับ รับคลายมาหน่อยนึงว่ามันคลายได้แล้ว โอเคครับลูกบล็อกเบอร์14ครับถอด น็อตอุดตัวกระบอกดันโซ่หรือแกนดันโซ่
แต่เป็นไม่ได้ก็อ่านไว้ก็ได้เพราะว่ามันไม่เกี่ยว เหมือนว่า
ลากอ่างน้ำมันมาหน่อยครับ นะครับก็จะเป็นสปริงเป็นน็อตมีแหวนเป็นสปริงแล้วจะเป็นกระบอกดันโซ่ ถ้ามันสกปรกหรือมันฝืดมันอาจจะยังไม่ไหลออกมาก็ยังไม่ต้องตกใจนะครับเพราะเดี๋ยวพอเราเปิด ตรงฝาปิดตรงล้อแม่เหล็กออกเราก็จะเจอมันเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือเดี๋ยวครูจะให้เขาทำการถอดน็อตยึดล้อแม่เหล็ก แล้วก็ทำการดูดล้อแม่เหล็กออกมานะก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 14บล็อกลมยิง นะเดี๋ยวขั้นตอนตรงนี้ครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับนะ
อะไร
นะครับตอนนี้นะนักศึกษาครูเนี่ยเขาก็เอาล้อแม่เหล็กจานไฟเนี่ยออกไปแล้วนะครับ พอหลังจากเอาล้อแม่เหล็กจานไฟออกไปครูก็มาชี้ให้นักศึกษาเขาดูว่า ทำไมนะครับน้ำมันเครื่องมันถึงได้เยิ้มหยดรั่ว ท่านผู้ชมดูนะ อันนี้คือเศษซากอารยธรรมท่านเห็นไหมครับปะเก็นเหลวหรือกาวสีฟ้า แล้วตรงเนี้ยที่นิ้วครูชี้ท่านเห็นไหมน้ำมันเครื่องหยดเยิ้มรั่ว และที่สำคัญเลยนะเท่าที่ครูเคยซ่อมรถ Honda มาเนี่ย ไอ้เขี้ยวตัวเนี้ยปกติเขาจะอยู่ทางด้านนี้นะตรงที่นิ้วครูชี้เนี่ยเขาออกแบบไอ้ตัวนี้มาเพื่อว่าเวลาเราจะเอาฝามันออกเนี่ยให้เอาคีมเนี่ยมาจับแล้วดึงมันออก ถ้าดึงออกไม่ได้ให้เอาเหล็กหรือเอาไม้เนี่ยส่งมันออกมา มันต้องอยู่ตรงนิ้วครูชี้ตรงนี้นะแต่ท่านดูนะเนี่ยเขาใส่มาให้ตำแหน่งนี้ นั้นน่าทำงานแบบนี้เขาสักแต่ว่าทำนะครับพอครูชี้ให้นักศึกษาของครูเห็นถึงความบกพร่อง ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แขวะบอกให้ครูเนี่ยไปเป็น commentator ไปเป็นนักวิจารณ์นะฮะถอดออกครับ ต้องดึงให้มันตรงๆนะถ้าไปบิดงอนี่คือหัก นี่เห็นไหมนี่คือปัญหา มันไม่ออกมันออกยาก จะออกแล้วครับเพเยอะแล้วเพเยอะละ
ได้แล้ว
เดี๋ยวอนุญาตให้เอาไขควงปากแบนน่ะขัดกับตรงแข้งอ่ะแล้วงัดกับไอหัวคีมล็อกอ่ะหรือไม่ก็เอาไม้ทอยๆงัดมันออกมา
ด้านนี้ดิ ด้านนี้ ลอง
อย่างนี้ก็ได้ใครช่วยจับไม้ไว้หน่อย
พี่ดึงพี่ดึงพี่ดึง
จะออกแล้วโอเคนะครับ
ระวัง โอ้ อารยธรรม
โอเคนะ
ฝีมือช่างไทย
ขอดูนะ <coughs> ขอดูนะครับกาวหรือปลาเกนเหลวมันถูกนะครับกูใส่มาเพียบเลย เนี่ยท่านดูเห็นไหมครับ แล้วก็มีคอมเมนต์คนเข้ามาคอมเมนต์ถามครูบ่อยๆนะว่า เวลาเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไหล่ตรงจุดที่มันมีประเก็นที่มันมีโอลิงหรือมันซีลเนี่ยต้องทากาวไหม ครูขอตอบในคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ครูไม่ได้ทานะครับ ถ้า ตรงจุดที่คุณถอดมามันไม่ได้เป็นรอยคุณถอดอย่างถูกวิธี คุณล้างอย่างถูกวิธี คุณเปลี่ยนอะไหล่ที่มันมีคุณภาพครูไม่ได้ทากาวหรือประเก็นเหลวนะครับ แต่ถ้าตรงจุดนั้นร้านก่อนหน้านี้เขาเล่นมาซะยับเยินแล้วในกรณีนั้นมันเป็นรอย อันเนี้ยครูก็ต้องทาเหมือนกันให้แยกให้เข้าใจด้วย อ่ะครูก็พานักศึกษามาดูนี่นะครับ แล้วตรงเนี้ยที่ครูเคยบอกนักเรียนครูไปว่า ถ้าในกรณีเป็นตัว110นะ NICE 110เวฟ110ตัวเนี้ยจะไม่ได้ใช้เฟืองขับปั๊มนะครับ ไม่ได้ใช้โซ่ราวลิ้นมาขับตัวนี้นะตัวเนี้ยมันจะเป็นแค่ลูกกลิ้งยางธรรมดา แต่ถ้าเกิดเป็นตัว100ตัวเนี้ยมันจะใช้โซ่มาขับเฟือง วันนั้นเวลาครูสอนนักเรียนนักศึกษาครูเนี่ยบางคนเขาไม่เคยเห็นเขานึกภาพไม่ออก ครูถึงบอกว่าเวลาลงมือปฏิบัติถ้ามีรถเนี่ยเอารถมาแล้วทำแล้วคุณจะเห็นและจะเข้าใจ แล้วเดี๋ยวครูบอกกันเลยว่า เวลาเราถอดน็อตตัวนี้ออกใช้ประแจ L หรือหกเหลี่ยม ข้างใต้น็อตตัวเนี้ยมันจะมีแหวนทองแดงรองอยู่หนึ่งตัว เดี๋ยวตอนถอดเรามาลุ้นกันว่ามีหรือไม่มี นะครับแล้วเดี๋ยวไอ้ลูกกลิ้งกลางตัวเนี้ยตอนถอดออกมาเรามาลุ้นกันว่าลูกกลิ้งมันจะมีสภาพเป็นอย่างไร อ่ะ เอาเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวออกครับ T8 T8 นี่ฮะนี่ฮะ พอดีลูกศิษย์เขาถนัดซ้ายนะครับครูก็จะมาอยู่ทางด้านหน้ารถนะครับ นะครับแล้วก็เอาเฟืองออกครับ ไขควงเคาะไปให้เฟืองมันสะท้อนเด้งออกมาแล้วก็คีมไอ้ด้ามเขียวมาจับ เฟืองออก
มีด้ามเขียว ขอบคุณครับ
เอาหนีไปตรงรูมันสิครับ เอาก็ให้เฟืองมันออกมาดิ ตอนนี้เราเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปตรวจสอบว่าฟันเฟืองมันสึกมันล้มหรือเปล่านะครับ เอาลูกกิ้งกดออกครับเฟืองกด ตัวบนนั่นนะครับที่อยู่กับไอตัวขากระเดื่องนั่นน่ะ ลูกกิ้งครับลูกกิ้ง
ซ้ายมือบน
ลูกกิ้งกดครับลูกกิ้งกด นี่คือลูกกิ้งหรือเฟืองกดโซ่นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับถอดประแจเอาถอดครับไอ้ลูกกิ้งตัวล่างครับ ประแจเบอร์12 14ขัดเลยครับ ใส่ให้ถูกเบอร์ด้วย สุดๆมันเป็นแค่ล็อก roller ลูกกิ้งแม่งใส่มาสุดๆอัดไปเลยครับ ถ้าประแจพังครูรับผิดชอบเองครับระวังมือกันละกันตอนมันหลุดเพะนั่นน่ะ ท่านดูนะนี่งานจริงนะครับ นี่งานจริงๆแล้วเดี๋ยวมาลุ้นดูกันว่าจะเป็นอย่างที่ครูบอกหรือเปล่ามันจะมีแหวน ทองแดงรองอยู่ไหม ยังอยู่ครับล่วงแล้วเมื่อกี้เนี่ยแกลกนะครับ โชคดีนะครับยังมีแหวนรองอยู่นะครับนี่นะฮะแหวนจะเป็นโลหะเป็นทองแดงก็แล้วแต่โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวให้ปลดตัวสลักตัวกลางนะครับเพื่อจะเอาลูกกิ้งกลางออก T10 มีร่องรอยเหมือนเอากาวทามาด้วยนะครับ แหวนอลูมิเนียม ยับเยินไปแล้วออกแล้วครับดึงออกเลย นะครับก็เอาโซ่กับลูกกิ้งกลางออกได้เลยครับดึงออกถอยหลังออกมาเลยครับ นะครับลูกกิ้งกลางท่านดูนะฮะเนี่ย ไอยอดหรือสันเนี่ยไม่มีเหลือแล้วนะครับ ปกติมันจะเป็นคล้ายๆลักษณะคล้ายๆกับไอ้ลูกกิ้งตัวล่างอย่างเงี้ย คือมันจะกลมๆแล้วมันจะมีสันขึ้นมาตรงกลางนะครับแต่อันเนี้ยคือเนี่ยนะครับ เนี่ย ไม่เหลือ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับของไอ้ตัวโซ่ราวลิ้นและกลไกดันโซ่ ที่ค่ายนี้เขายังใช้อยู่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเจ้าของก็พูดมาตอนต้นคลิปว่าเพิ่งจะถ่ายน้ำมันเครื่องไปทำไมมันดำเป็นขี้เลนก็เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย โซ่เนี่ยมันไปถูกับลูกกลิ้งตัวเนี้ยที่เป็นยาง เสร็จแล้วไอ้เศษยางเนี่ยมันก็จะละลายปะปนไปกับน้ำมันเครื่อง นั้นก็จะทำให้น้ำมันเครื่องเนี่ยมันเสื่อมสภาพแล้วก็ดำเร็ว สุดท้ายครับตัวกระบอกดันโซ่ครับถอดออก ถ้ายางมันบานนะครับมันจะดึงออกไม่ได้ก็งัดเงี้ยเอาครีมหนีบยางออกไปเลยครับ แล้วระวังยางที่มันแข็งๆมันกระเด็นร่วงเข้าไปในเครื่องนะครับตอนหนีบ ยังไงก็เปลี่ยนอยู่แล้วครับ เดี๋ยวพอเราเอาตัวกระบอกดันโซ่หรือแกนดันโซ่ออกมาได้เสร็จนะครับก็ตามที่สอนไปนะครับก็หงายตูดกระบอกขึ้นมาดูว่ามันยังมีเม็ดลูกปืนอยู่ไหม แล้วมีอยู่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องใช้ได้นะครับโทษนะไอเม็ดลูกปืนที่ทำหน้าที่เป็นวาล์วตรงเนี้ย เดี๋ยวทางเจ้าของรถเนี่ยจะต้องไปล้างทำความสะอาดนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอาน้ำมันเครื่องเนี่ย มาทำการหยอดแล้วทดสอบดูว่า ไอเม็ดลูกปืนที่ทำหน้าที่เป็นวาล์วเนี่ยมันยังปิดหรือกักน้ำมันเครื่องอยู่ได้ไหม เพราะฉะนั้นขั้นตอนในการถอด เพื่อจะเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นหรือโซ่ไทมิ่งของรถ Honda Nice 110 นะก็จะมีอยู่ประมาณนี้ นะหลายๆอย่างอย่างที่ครูบอกไปนะครับคือครูติเพราะว่ามันผิดเพื่อให้ผู้มาเรียนมาศึกษาเนี่ยได้รู้ว่ามันผิด นะครับ ส่วนท่านใดจะบอกว่าให้ครูไปเป็น commentator นะครับเป็นครูดีแล้วครับเพราะว่ามันเกิดประโยชน์กับคนเยอะแยะ ส่วนไอ้คนที่เข้ามาวิจารณ์พลฤทธิ์ครูนะครับคุณน่ะน่าจะไปเป็น commentator เพราะคุณน่ะดีแต่ปากครับดีแต่วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นแต่ไม่ได้ทำตัวให้เกิดประโยชน์กับสังคม ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบสวัสดีครับ